วันนี้ที่รอคอย ทีมงานไทยแฉคิมซูยอนสั่งรื้อเก้าอี้กลางดึก หลังอยากตีแบดส่วนตัวในฮอลล์แฟนมีวันที่ 13 มีนาคม 2568 มหกรรมเปิดโปงพระเอกเกาหลีชื่อดังมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดผู้ใช้งาน X รายหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่า ลองไปถามวีรกรรมของนักแสดงชายท่านนี้ กับทีมงานที่จัดคอนเสิร์ตให้ที่สยามพารากอนดูสิ เขาจัดที่นั่งหลายพันที่ แต่พอถึงเวลาตัวเองอยากจะตีแบดตอนกลางดึก คืนก่อนที่จะจัดงานสั่งให้เขาลบพื้นที่ทั้งหมดแล้วไปตีเส้นคอร์ตแบดหลังจากตีเสร็จค่อยให้จัดที่ใหม่ พอจัดงานเสร็จรอบแรกอีพวกสตาฟมองตาปริบๆไม่มีเงินซื้อบัตรแล้วยังต้องมาจัดสนาม จะนอนไม่ได้นอนตีแบดเสร็จจัดเก้าอี้กลับคืนใช้แล็กซินตีคอร์ดแบดตั้งเน็ตแบดงานปี 2014 คิมซูยุน Asia Tour 1 Stone Memory in Thailand คืนวันถัดมาอยากจะตีแบดอีก organize ขอให้ไปตีแบดที่คอร์ตโดยจะเหมาคอร์ตให้ ก็ไม่ยอมเดี๋ยวเป็นส่วนตัวจะต้องตีในพารากอนฮอลล์จากวันนั้นจนถึงวันนี้กูรอมานานมากวันที่เขาจะตาสว่างกันสักทีกูจำได้นะคะที่บอกว่าเน็ตไม่ตึงตีไม่ได้ขึงเน็ตใหม่ ก่อนที่จะมีหลายคนเข้ามาโพสต์ภาพตีแบดมินตันรวมถึงคลิปออกมาอย่างมากมาย พร้อมทั้งโพสต์อีกคิมซูยอนบอกว่าสถานที่จัดมีตติ้งวันนี้เมื่อวานเขาเพิ่งใช้ตีแบดไปเป็นการยืนยันคำพูดของผู้โพสต์เรื่องดังกล่าว ซึ่งหลังจากที่ผู้ใช้งาน X ได้โพสต์เรื่องราวนี้ออกไปนั้น มีผู้เข้าชมถึง 5.8 ล้านครั้งยอดรีทวีต 27,000 ครั้ง และมีผู้โค้ดข้อความแสดงความคิดเห็นโจมตีพระเอกดังเป็นจำนวนมาก คิมเกิดในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ คศ 1988 ที่เขตคังนัมโซประเทศเกาหลีใต้พ่อมีชื่อว่าคิมชุงฮุนที่เป็นนักร้องนำในวงยุค 80 ชื่อเซเว่นดอลฟินพ่อแม่แยกทางกันตอนเขายังเด็กและมองตนเองเป็นบุตรชายคนเดียวที่ได้รับการเลี้ยงดูจากมารดา แม่ของคิมส่งเสริมให้เขาเข้าเรียนการแสดงในช่วงที่เรียนอยู่ เพื่อช่วยให้เขาเอาชนะบุคลิกภาพที่ขี้อายและเก็บตัวได้ ความปรารถนาของเขาที่จะเป็นนักแสดงเริ่มต้นขึ้นระหว่างช่วงมัธยมต้นถึงมัธยมปลาย บทหลักเรื่องแรกในการแสดงคือละครเวที A Midsummer Night's Dream ของเชคสเปียร์ในบทของพัก จากนั้นจึงเล่นในบทของเคนิกกี้ในมิวสิคัลเกรซและตัวละครชื่อเรื่องในละครแฮมเล็ต เมื่อคศ 2006 คิมจบการศึกษาในระดับประถมถึงมัธยมปลายที่เขตคังนัม โซล และเปิดตัวเป็นนักแสดงโทรทัศน์ใน คศ 2007 หลังจากการออดิชั่นเขาเข้าศึกษาต่อในสาขาภาพยนตร์และการละครที่มหาวิทยาลัยจุงอังเมื่อคศ 2009 เมื่อวันที่ 24 มีนาคม คศ 2024 คิมปฏิเสธข่าวลือเรื่องการออกเดทกับนักแสดงหญิง คิมแซรน หลังจากมีภาพโคลสอัพของทั้งสองที่เธอโพสต์ลง อินสตาแกรมชั่วคราวแล้วลบออกถูกเผยแพร่ออนไลน์ต้นสังกัดของเขา โกมีดาลิตระบุว่าข่าวลือนี้ไม่เป็นความจริง พร้อมอธิบายว่าภาพดังกล่าวถูกถ่ายขึ้นเมื่อทั้งสองอยู่ภายใต้การดูแลของต้นสังกัดเดียวกัน และพวกเขาไม่ทราบเจตนาของเธอในการโพสต์ภาพนี้ นอกจากนี้ต้นสังกัดยังเตือนเกี่ยวกับการเผยแพร่เนื้อหาที่หมิ่นประมาท